วันนี้เรามาติดตั้งเครื่องเสียง หอประชุม นะครับ อันนี้เป็นตู้เก่านะครับ สภาพเก่ามากเลยนะครับ เป็นตู้ NTS นะครับ ตู้มาตรฐานห้องประชุม นะครับ ตู้พลาสติกนะครับ ถือว่าเป็นตู้มาตรฐานห้องประชุมนะครับ มีตัวปรับจูนด้านหลังด้วยนะครับ NTS นะครับ ตู้มาตรฐาน วันนี้ เรา มีอยู่ 8 ตู้นะครับ แล้วก็เครื่องขยายเล็ก นะครับ มีโจทย์ให้แค่นี้นะครับ เราจะติดให้ทั่ว ห้องประชุมนี้นะครับ ให้เสียงมัน balance ห้องที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาติดตามช่วงต่อไปนะครับ ว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การติด ลำโพง นะครับ ห้องประชุม นะครับ เราติดทั้งหมด 6 จุดนะครับ ทดลองเสียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสียงก็ ครอบคลุม นะครับ ครอบคลุมห้องประชุม นะครับ เป็นตู้ NTS นะครับ เราคำนวณจุด ระยะห่างเสียง นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 6 จุด นะครับ ก็จะเหลืออยู่ 2 ตู้ นะครับ เหลือ 2 ตู้ ที่ไม่ได้ใช้นะครับ ตู้ NTS มาฟังเสียงดูครับ ทดสอบ ทดสอบ 1 2 ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทดสอบ เสียงจะดังนะครับ เสียงจะดังครอบคลุมนะครับ ในพื้นที่ นะครับ ในพื้นที่ห้องประชุมแห่งนี้นะครับ ทดสอบ นะครับ เสียงก็ จะประมาณนี้นะครับ ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับ การติด ลำโพงนะครับ ห้องประชุม ตู้ลำโพงเล็กนะครับ ทีนี้เราจะไปดู เครื่องขยายนะครับ เรามาดูเครื่องขยายนะครับ เครื่องขยายก็จะเป็นขยายบ้านธรรมดานะครับ ที่ นำมาใช้นะครับ เป็นการนำของเก่ามาใช้นะครับ ไมค์ก็จะเป็น Pro Plus Pro Plus UM13 นะครับ Pro Plus UM13 นะครับ สังเกตจะมี 2 ตัวนะครับ แต่ว่าเราใช้ตัวล่างตัวเดียวนะครับ แต่ว่าน้ำเสียงก็จะ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นขยายบ้านนะครับ ขยายสำหรับใช้ฟังเบาๆนะครับ เป็นแอมป์บ้านนะครับ เป็นขยายบ้าน นะครับ นี่ก็คือ ระบบ นะครับ เครื่องขยายห้องประชุมนะครับ ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ก็ ขอบคุณครับ